เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้ากับทางร้านของเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้น ทางร้านของเราไม่ได้ขายรุ่นอื่นนะฮะลูกค้า มาดูกางเกงยีนตัวนี้นะครับ เป็นสีบลูยีนกลางๆออกไปหาสีเข้มๆนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 นะฮะ ทางร้านของเราต้องขอย้ำอีกทีว่าทางร้านของเราไม่ได้ขายกางเกงใหม่นะครับ คือบางตัวนี่เหมือนใหม่เลยนะ ก็มีลูกค้าใหม่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของผมนะก็ทักถามเข้ามาว่าเป็นกางเกงใหม่หรือกางเกงเก่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมต้องขอแจ้งมาณโอกาสนี้เลยนะครับ ว่าทางร้านของเราขายเฉพาะกางเกงมือสองไม่ได้ขายกางเกงใหม่นะฮะ กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย นะครับ W36 L32 เป็นป้ายหนังแท้นะฮะลูกค้า ขนาดตามป้าย W36 L32 Red Tab สกรีนลีวายนะฮะเป็นสีบลูยีนเข้มๆก็ว่าได้นะฮะลูกค้า เป็นสีบลูยีนกลางๆออกไปหาเข้มนะฮะ ขนาดวัดจริงเอว37 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 9.5 ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ขอดูภาพนิ่งเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้นะที่เบอร์โทร 0961519525 กางเกงตัวนี้ Made in Mexico ราคา 1,250 บาท ราคา 1,250 บาทนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผมจะดูให้ดูงานปลายขานะลูกค้า งานปลายขาตัวนี้นะฮะ เป็นปลายขาที่ตัดเย็บมานะครับ ลูกค้า เป็นงานปลายขาที่ตัดเย็บมานะฮะ นี่ครับเป็นงานเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะลูกค้า กางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูเข้มๆนะฮะลูกค้าเป็นสีบลูยีนเข้มๆลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเรานะครับผมทางแอดมินเรา จะมีรูปถ่ายภาพนิ่งที่อยู่กลางแจ้งหรือแสงธรรมชาตินะฮะให้ลูกค้าดู นะครับ เพื่อให้ดูสีกางเกงให้เกิดความสมจริงนั่นเองนะฮะ ลูกค้า ดูภาพนิ่งดูรายละเอียดต่างๆ ที่ต้องการดูให้ครบเสียก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายแคร์ป้ายเลดแบบต่างๆนะครับ ดูให้แน่ใจเสียก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจสั่งซื้อกางเกงนะครับ ลูกค้า อย่าลืมนะครับ ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ ทางร้านเราต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้สำหรับลูกค้าประจำนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางร้านเรานะฮะหวังว่าคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านต่อๆไปนะครับ ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ